โอเคนะครับผมสวัสดีครับพบกับช่อง kornpsk นะครับงานนี้วันนี้ก็เขาอาจจะมาเอ่อมาซ้อมเฉยๆนะครับยังไม่ได้รับจริงนะครับแต่ว่าผมก็ขอมาถ่ายคลิปเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะกลับบ้านนะผมจะไม่ได้มาวันรับจริงนะครับก็เลยต้องมาถ่ายวันนี้นะครับก็วันนี้นะผมผมมีมีของมาแจกนะครับก็คือ ผมเอ่อก็น่าจะเห็นในปกคลิปไว้แล้วว่าผมแจกอะไรเนาะ แล้วก็เราเนี่ยจะเอากล่องเปล่าๆนะครับผมไปไปแกล้งพี่เขากันนะครับก็คือกล่องเนี้ย กล่องนี้ผมจะห่อไว้สองชั้นนะครับก็ชั้นแรกก็จะเป็นแบบว่าดูแบบกังๆกากๆกันนะครับก็จะดูแบบว่าไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็ ส่วนข้างในข้างในก็น่าจะมีกล่องอีกใบหนึงนะครับผมที่ผมที่ผมห่อเองนะครับเมื่อวานนะครับผมก็ สภาพก็จะกลางๆหน่อยนะเพราะห่อเองนะผมปกติก็จะให้ร้านเอาให้นะครับ ก็เปิดมาข้างในก็จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีใบใบใบหนึ่งเขียนว่า ไม่ให้หรอกแล้วก็เป็นรูปแลบลิ้นนะครับผมก็ผมจะให้พี่เขาอ่านนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาจับกล่องเนี่ยเราจะให้พี่เขาสุ่มจากวงล้อก่อนโดยที่ผมเนี่ย จะมีวงล้อนะครับผมเนี่ยครับ กดสุ่มเนาะถ้าพี่เขาสุ่มได้อะไรพี่เขาต้องทำอันนั้นนะผมแต่ถ้าเกิดพี่เขาสุ่มได้ยินดีด้วยนะก็คือจะได้กล่องนี้นะครับผมแล้วก็เราจะไปดู react หน้าพี่เขากันนะครับว่าเปิดมาแล้วมันไม่เจออะไรนะครับจะเป็นยังไงครับผมแล้วก็เราก็จะค่อยเอาของขวัญให้เขานะครับผมแล้วก็แสดงความยินดีกับพี่เขาด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาคนมาเล่นวงล้อกันนะครับตอนนี้ผมก็รู้สึกโอ้ยรู้สึกตื่นเต้นมากครับผมก็ โอเคแต่งตัวแบบว่าชิลจัดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาพี่เขามาเล่นวงล้อกันเลยครับ
Body yoddy shaped like cola. Back up, back up, here come closer. English girl named Fiona. Big bad girl named Abiola. Body yoddy shaped like cola. Back up, back up, bring it to the owner. English girl named Fiona. Big bad girl named Abiola. Body yoddy shaped like cola. Back up, back up, bring it to the owner. When I sit up on the roads to the left, mm-hmm. Still chatting to my bros on the deck. Fuck that, man, I don't give a F. What you wanna get? Smoke cigarette?
สวัสดีครับอันนี้อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมาลีนค่ะ
พี่มาพี่มารินอ่าจบ คณะอะไรพี่
คณะบริหารค่ะโลจิสติกส์
โลจิสติกนี่คือสาขา
สาขา
อ๋อสาขาโลจิสติกนี่มันเกี่ยวกับอะไรพี่
ก็เกี่ยวกับขนส่งเรือน้ำอากาศจ้ะ
อ๋อขับเครื่องบินอะไรอย่างงี้ปะ
อืม
อ๋อไม่ใช่
อาจจะมีนะ
อ๋อ โอเคแล้ววันนี้ผมมีเกมให้พี่เล่น
อ่ะ
ก็คือผมจะมีวงล้อพี่หมุนใช่ไหมถ้าเกิดพี่หมุนได้อะไรอ่ะพี่ก็พี่ต้องทำอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดพี่หมุนได้ของขวัญพี่ก็เอาของขวัญไปเลย
ได้
โอเคก็โอเคเริ่มหมุนเลย
เนี่ยนะ
นี่นี่นี่
เออสายมู
<laughs> For YouTube
อ่า for YouTube ครับ
อ่าเรียบร้อ
ได้
โฟกัสไหม
ย
ได้
โอเค
R YouTube
kornpsk พี่ K O R N ภาษาอังกฤษ
K O R M
R N P S K
P S
S K
K
ครับผม
อ่าเจอแล้ว
นี่ไม่เจอได้ไงเอ้ย
อ่า
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
อ่าสุดท้ายนี้นะอ่าอยากให้พี่ฝากบอกอะไรถึงรุ่นน้องที่แบบจะเข้ามาเรียนคณะพี่หน่อย
อ่ะ
อ๋อ ก็ถ้ารู้สึกว่าการบริหารน่ะมันเป็นอะไรที่เราชอบหรือรู้สึกเป็นคนชอบบริหารชอบจัดเวลาชอบแบบ เออจัดวางนู่นนั่นนี่ก็ลองสนใจแล้วก็ติดต่อกับทางมอดูเขาจะให้คำแนะนำได้ดีมากๆ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ฝากบ๊ายบายคนดูด้วยนะฮะ
โอเคสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับเอาแนะนำตัวหน่อยพี่แนะนำตัวหน่อย
ชื่อฟ้าค่ะ คณะบริหารค่ะ สาขาโลจิสติกส์ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วแบบว่าความรู้สึกแบบว่าที่เราจบไปเรารู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจค่ะจบแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมมีกิจกรรมให้พี่เล่นก็คือผมจะมีวงล้อหนึ่งวงใช่ปะแล้วก็จะมีแบบว่าของให้ทำอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นพวกแบบว่า
ค่ะ
for ไอ จี for YouTube โพท่าน่ารักอะไรอย่างงี้ร้องเพลงหนึ่งท่อนอะไรอย่างงี้หมุนหนึ่งรอบอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดพี่หมุนได้ยินดีด้วยนะก็จะได้ของรางวัลไปผมให้เลย
ได้ค่ะ
โอเคอ่าเอาหมุนเลยปะ
หมุนเลย
แบบพนมมือกันไหมพนมมือกันไหม
ไม่
ไอ้
โอ้ย
มากับดวง
วันนี้ดวงเอามากับดวงดวงดีวันนี้โอเคโอเค อย่าออกนะมึง
แรงมาก
ไม่ออกว่ะ
ฮะ
โอ้ท่าน่ารัก
มันไม่น่ารักอะสิ
น่ารักพี่คนนี้
เป็นยัง
โอเคโอซ่าน่ารัก
โอเคโพท่าน่ารัก
ก็เธอเป็นอาหมวยตัวเล็กน่ารักขนาดนี้ห้ามใจไว้ไม่อยู่
สุดท้ายนี้นะอ่ามีอะไรอยากฝากบอกรุ่นน้องที่เพิ่งเข้าไหมครับ
อ๋อฝากฝากก่อนก็ได้
ค่ะ ก็ใครที่กำลังจะเข้ามานะคะ ก็ มันก็มีอะไรดีๆค่ะ
เช่นเช่น
เช่นเรื่องเออ
ผู้ชาย
เอออันนั้นก็ใช่ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็เพื่อนดีค่ะ สังคมดี แบบไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาไปพูดกันแน่นอนค่ะ
ครับโอเคขอบคุณพี่มากครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคก็สวัสดีครับอันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ เฟรมค่ะ
อ่าแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยแบบว่าอยู่คณะอะไรสาขาอะไร
เฟรมเฟรมอยู่คณะบริหารนะคะ สาขาการจัดการระหว่างประเทศค่ะ
แล้ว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 ความรู้สึกที่เราจบนี่คือเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจเรียนจบแล้ว <laughs> ไม่ไม่ต้องปวดหัวแล้ว
จบกี่ปีครับ
สามปีครึ่งค่ะ
โอ้โหเร็วนะ
อุ้ยเก่งนะเนี่ยแสดงว่าเกรดเกรด A ไหมนี่ เอ๊
ไม่
ไม่ A เนาะแต่ก็ไม่ F
ไม่เอฟค่ะ
โอเคโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวผมมีกิจกรรมให้พี่เล่นนะวันนี้ก็คือผมจะมีวงล้อใช่ไหมเดี๋ยวไหนไหนวงล้ออยู่ไหนวะ
ได้ค่ะ
ผมจะมีวงล้อแล้วก็ ใจพี่หมุนถ้าเกิดพี่หมุนได้อะไรพี่ต้องทำอันนั้น
ได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพี่หมุนได้ยินดีด้วยนะก็จะได้ของในกล่องนี้ไปให้ไปเลย
โอเคค่ะ
โอเค โอเคก็โอเคเราหมุนเลยไหว้ไหว้ก่อนไหมพนมมืออะไรก่อนไหม นะว่า ของอันนี้ก็มีมูลค่าอยู่นะ
โอเค
อ๋อหมุนเลย
โอเค จิ้มเลยนะคะ
จิ้มนะครับ อย่าอย่า
แรง
อุ้ยเฉียดอุ้ยเฉียด
ออกเหรอ
เฉียดไหมเฉียด for YouTube
โอเคได้ค่ะ
เฉียดอันเดียว
โห
เฉียดแบบตอนแรกกูนึกว่ามันจะหยุดแล้ว
มันก็ต้องได้แล้วเปล่า
ตอนแรกกูนึกว่ามันจะหยุดแล้วอู้อู้ใจวายเอาเอาพี่โทรศัพท์มาครับโทรศัพท์มาครับ
ได้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ
โอเคได้ครับได้ครับก็คือตอนแรกมันจะมันจะเบรกแบบนี้ด้วยนะสีแดงใช่ไหมแล้วมันก็แบบเลื่อนมานิดนึงอะเบรกไม่อยู่อะไรเงี้ยเออ
เกือบได้ละ
เดี๋ยวพี่ไปรอดูในคลิปนะว่าใครจะได้ของอันนี้ อ่ามีอะไรจะฝากรุ่นน้องไหม
รุ่นน้องตั้งใจเรียนค่ะ ไม่หนัก สู้ๆค่ะ
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้สวัสดีครับอ่าพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เอิญนะคะ
แล้วพี่เอิญนี่คือจบคณะอะไรครับ
บริหารค่ะ
บริหารสาขาอะไรครับ
เอ่อ สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ
อ๋อระหว่างประเทศนะครับโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีกิจกรรมพี่เล่นก่อนก็คือผมเนี่ยจะมีวงล้อใช่ไหมเนี่ยวงล้อเต็มมาก็คือหมุนวงล้อเออถ้าเกิดมันออกอะไรพี่ก็ต้องทำตาม
โอเค
มันจะมีมันจะมีแบบว่าพวกแบบว่า
อ๋อ
ฟอยจีเสียใจด้วยนะแต่นี่เราพอแล้วใช่ไหม ร้องเพลงหนึ่งท่อนอะไรอย่างงี้หมุนใหม่อีกรอบแล้วก็มียินดีด้วยนะถ้ายินดีด้วยนะก็คือ
อุ๊ย
จะได้ของ
โอเค
ใช่โอเคเริ่มได้ไหม
อ่ะ เริ่มเลย
เราเราเราจะแบบว่าสาธุก่อนไหมขอแบบว่า
โอเคนั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอให้ได้นะผมก็อยากเออ
โอ้มาทุกศาสนาเลย
โอเค โอเคอะ
ให้พี่กดเลยใช่ปะ
ได้ครับหมดเลยครับ
เฮ้ย
ได้
ได้ ได้เหรอ
พี่ได้จริง
บ้า
เฮ้ยเราไม่ได้จัดฉากกันทุกคน
บ้า
เราไม่ได้จัดฉากนะเว้ย
จริงปะเนี่ย
ได้เนี่ย ยินดีด้วยนะเนี่ย เฮ้ยอันนี้ไม่ได้จัดฉากนะมันบังเอิญมากทุกคน
บ้าบอ
ตอนแรกตอนแรกผมกับคุณต้าก็คิดไว้ว่าเออคนที่สี่อาจจะได้ไงที่คุณพูดอะคนที่สี่แล้วคนที่สี่ได้จริง
เฮ้ยบ้า
แล้วแล้วไม่ได้จัดฉากด้วยไม่ได้จัดฉากด้วยเนี่ย โอเคก็โอเคก็โอเคก่อนก่อนจะเปิดมีมีอะไรจะแบบว่า จะจะพูดไหม
ขอบคุณค่ะ ขอให้
ขอให้อะไรพี่
ช่องปังๆผู้ติดตามไปเยอะค่ะ
อ่า อ่า
สาธุดิต้องไปพรสาธุเน้นๆเนี่ย
สาธุครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเอาเปิดเลยเปิดเลย นั่งไหมนั่งได้ไหมเดี๋ยวพี่ยืนเปิด
แต่ อะไรยังไงก็ได้อะ
อ่าเอาที่สะดวกเลย
อ่ะยืนก็ได้
เปิดยังไงเนี่ย
เปิดยังไง
<laughs>
เฮ้ยเอาแกะได้เลยเหรอ ลำบากเขาแท้ และนี่คืออ่าผู้โชคดีที่ได้รางวัลนะฮะ
ฝากเก็บ
จะเก็บไว้อย่างดีจะไปไว้กับ น้องๆ เก็บไว้หมดเหรอ
เอาแกะก่อนแกะก่อนยังไม่หมดครับยังไม่หมด
แกะอันนี้เหรอ
ใช่
ฉีกเลยนะ
เอาเลยพี่เอาแบบตามสบายเลยเอาแบบก็คือแบบ
เอาเลยครับ
อุ้ยพาถืออันนี้ได้ไหมอ่ะ
ว่า ได้ได้ได้โทรศัพท์ไหมโทรศัพท์ได้ไหม
ได้ได้ ยกได้เลยปะ
ได้ได้ได้เอาเลยได้ โอเคโอเค แกะครับแกะแบบตามสบายครับ
หลายชั้นมาก ตื่นเต้นนะเนี่ย
ประเด็นคือใส่ทำไมหลายชั้นน่ะ
<laughs>
จะมีอีกปะ เหมือนมีนะ
<laughs>
เหมือนมีนะ
เอาหยิบมาดูกันหยิบมาดูกัน
คืออะไรอ่ะ
อ่าวางก่อนวางก่อนวางก่อน
รางวัลก็คือ
มือสั่น
ดูกระดาษดูกระดาษดูกระดาษเขียนว่าอะไร ฝั่งนู้นฝั่งนู้น เขียนว่า
ไม่ให้หรอก
แย่มาก
<laughs>
อันนี้แกะได้ไหมอ่ะ
แกะไม่มีอะไรพี่ไม่รู้อะไรอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับนี่ วางก่อนวางก่อน อ่าหยิบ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  โอ้ย carebear
นี่แม่แม่
อ่า ตัวนี้ยังไม่มี
ดีเอาดี นี่ผมสุ่มหยิบมาพี่ก็น่าจะเห็นใน story แล้วแหละแต่ผมไม่คิดว่าพี่จะได้ไง
ใช่
ผมไม่คิดก็คือพี่เห็นใน story แล้วแต่ผมไม่คิดว่าแบบตัวนี้จะเป็นของพี่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย โอเคขอบ
ก็ก็ขอให้พรหน่อยขอให้พี่แบบว่า จบไปแล้วก็มีงานทำนะครับผมแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมโอเคก็เป็นเด็กเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะครับผม
<laughs> ขอรวยๆนะ
นะขอรวยๆหมายถึงว่าแฟนรวย
โอเค ตัวเองรวย
อ๋อ โอเคโอเคก็โอเคก็มีมีอะไรจะพูดไหมมีอะไรจะพูดไหม
ถ้าเกิดใครจะเข้าไปติดตามนะคะ ก็เข้าไปติดตามใน ไอ จี ได้ เออชื่อ ไอ จี ชื่อ เอ่อ A E R N อะไรวะ
เอิญ
เออ แล้วก็อะไรอะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะไว้ให้
เออ เดี๋ยวให้น้องขึ้น
โอเคครับ
ช่องทางติดต่อไว้ให้แล้วกัน <laughs> จำไม่ได้อ่ะ
พี่เอิญนะครับผมในจีนะครับ โอเคก็
โอเค
นี่จริงๆเนี่ยผมไม่เคยให้ของขวัญใครเลยนะนี่คือเป็นครั้งแรกเลยขนาดแบบว่าขนาดแบบว่าแบบ
เพิ่งเคยเจอกันด้วยนะ
ใช่คือไม่เคยเจอกันด้วยแล้วแล้วแล้วแบบว่าขนาดแบบว่าเคยแบบว่าเคยมีแฟนใช่ไหมผมยังไม่เคยให้ของแฟนเลย ครั้งแรกเลยเนี่ยครั้งแรกในชีวิตผมด้วยแหละแล้วก็คลิปด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
แล้วก็เป็นคนแรกด้วยเป็นคนแรกด้วยโอเคก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับผม
ค่ะ
บ๊ายบาย โอเคนะผมคลิปวันรับปริญญาวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมก็ผมก็ได้ให้ของขวัญพี่เอิญไปแล้วนะครับผมก็ผมไม่คิดนะครับว่าพี่เอิญเนี่ยจะได้นะผมเพราะตอนแรกผมก็ผมก็สุ่มไปสุ่มมากะว่าจะแบบเออขอมันโดนพี่เอิญเถอะเพราะเราก็อุตส่าห์นัดพี่เอิญไว้อะไรอย่างนี้นะแต่ พอแบบพอมาหมุนจริงก็ได้พี่เอิญจริงนะทุกคนไม่ได้จัดฉากอะไรนะผมก็คือคือนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะครับที่แบบว่ากดได้ผมว่ามันก็อาจจะเป็นดวงของพี่เอิญด้วยนะครับที่ ที่เอ่อได้ได้ของขวัญจากผมไปนะครับโอเคก็ใครอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกหรือว่าจะแจกของอะไรอีกก็ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเปิดรายได้ผมสักทีนะตอนนี้ผมที่ผมให้ไปนี่ผมยังไม่ได้มีรายได้เข้ามานะก็มีแต่เสียรายได้ผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันนะผมจะได้เปิดรายได้แล้วก็จะได้ทำคลิปแนวนี้อีกแจกอีกอะไรอีกก็โอเคก็ไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคนนะครับผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display.